อ่ะทีนี้คุณผู้ชมคะมาแลอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ได้มีการร่วมแสดงความยินดี ในพิธีเปิดมัสยิดอิกอมุสซอลาบ้านหนองจอกอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พร้อมกับชื่นชมนะคะ ชุมชนมุสลิมไทยพุทธในพื้นที่ด้วยค่ะ ว่ามีความสามัคคีเหนียวแน่นภายใต้พหุวัฒนธรรมค่ะ โดยแรกวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านได้ไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ ในพิธีเปิดมัสยิดอิกอมุสซอลา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอับดุลเลาะห์หนุ่มซุกนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี พร้อมด้วยนายซุฟเฟียนอาแว ประธานมูลนิธิเอเชียเพื่อการศึกษาและพัฒนาสังคม และนายปรีชาการีซอค่ะ อิหม่ามประจำมัสยิดอิกอมุสซอลา ตลอดจนมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นตัวแทนภาคเอกชนการมาร่วมแสดงความยินดีและการมอบเงินสนับสนุนกิจกรรม และก็การพัฒนามัสยิดด้วยค่ะ
ครับสำหรับชุมชนมุสลิมบ้านหนองจอกสันนิษฐานว่ามีชาวมุสลิมอพยพมาจากทางภาคกลางจากจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาจับจองพื้นที่ว่างริมแม่น้ำตาปีเนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์ต่อมาชุมชนมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับจึงสร้างศาสนสถานโดยใช้ชื่อมัสยิด ซาลามุระเราะมานในปีพ.ศ. 2502 แล้วก็ได้สร้างมัสยิดอีกหลังคือมัสยิดอิกอมุสซอลานี่แหละครับในปัจจุบันแต่กลายสภาพ พื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดริมแม่น้ำทำให้พื้นที่ดังกล่าวถูกน้ำท่วมเป็นประจำนะครับและก็มีการซ่อมแซมหลายครั้งจนล่าสุดตัวแทนมูลนิธิเอเชียเพื่อการศึกษาและพัฒนาสังคมได้รับทราบปัญหาจึงได้สนับสนุนการก่อสร้างมัสยิดหลังใหม่แบบยกพื้นสูงครับเพื่อให้ชาวมุสลิมในพื้นที่ประกอบศาสนกิจในช่วงของเกิดอุทกภัยนั่นเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ด้านผู้ว่าเองนะครับก็กล่าวแสดงความยินดีนะครับชื่นชมความสามัคคีของคนในพื้นที่ที่สามารถผลักดันให้เกิดมัสยิดหลังใหม่ขึ้นได้รวมถึงบรรยากาศนะครับในวันนี้เนี่ยสะท้อนให้ถึงการอยู่รวมแบบ
อืม
พหุวัฒนธรรมทางชาวมุสลิมชาวพุทธนะครับมาร่วมกิจกรรมกันอย่างอบอุ่นนะมัสยิดเองนี่เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเคยลงพื้นที่ครั้งเมื่อเกิดน้ำท่วมด้วยครับน้องยิ่งออม
อืม ค่ะ นะคะตอนนี้ก็ได้มีการเรียกว่าซ่อมแซมอะไรกันนะคะแล้วก็เป็นการอยู่รวมกันของไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิมแบบสามัคคีกันด้วยค่ะ
ครับ นะครับ